สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะสีชังนะคะ เกาะสีชังเนี่ยเป็นเกาะหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นเกาะไม่ใหญ่มาก เป็นเกาะเล็กๆ มีผู้คน ไม่มากนักนะคะ ช่วงที่มาวันนี้เป็นช่วงที่ ไม่ใช่วันหยุด ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวไม่ได้มากมายนัก อันนี้เป็นหาดน้ำใสมากเลยนะคะ บริเวณนี้เป็น บริเวณที่เป็นพระตำหนักพระราชตำหนักเก่าของรัชกาลที่ห้า ก็จะมีสวน กว้าง สนามหญ้ากว้างขวางนะคะ นี่ สวยงามอากาศดีเย็นสบายเลยแหละ อันนี้เป็นสะพานหน้าพระตำหนัก เก่านะคะ แต่ตอนนี้ก็ให้ประชาชนได้มาท่องเที่ยวกันได้ อันนี้นะคะน้ำใสเป็นหาดทรายซึ่ง ไม่แน่ใจว่าลงเล่นน้ำได้หรือเปล่า แต่ว่าถามคนเกาะสีชังก็บอกว่า เป็นหาดที่ สวยที่สุดแล้วแหละในเกาะสีชัง ซึ่งเป็นหาดทรายที่มีน้ำใส แล้วก็น้ำบริเวณนี้ก็ไม่ลึกมากนะคะ ต้นไม้เยอะก็เลยทำให้ดูร่มเย็น สบาย เวลาเดินตอนกลางวันก็จะมีต้นไม้ เยอะมากมายเลย เขามี ที่พัก ถ่ายรูปเป็นวิวสวยๆอยู่แถวนี้นะคะ นี่ถนนอัสดาง เดินไม้ริมทะเล ศาลศรีชโรธรเทพ พิพิธภัณฑ์ ชนทัศนสถาน นี่นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่เข้าไปด้านใน ซึ่งเป็นพระราชตำหนักเก่า ขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ด้านนี้ก็จะทำเป็นศาลา แล้วก็เป็นทางเดินลงไปในทะเล ความยาวก็ประมาณสัก น่าจะประมาณร้อยเมตร เป็นร้อยเมตรแหละ เพื่อที่จะมาชมวิวทิวทัศน์ อยู่บริเวณนี้ ฟ้าใสน้ำ ฟ้าสีสวยน้ำใสมากเลยเห็นไหมคะ น้ำใสมาก นี่ เกาะสีชังก็จะทำเป็นเขื่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ดินน้ำมาเซาะนะคะ แล้วก็ ตลิ่งพังก็ทำเป็นเขื่อนรอบๆเกาะแบบนี้ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวเกาะสีชังนะคะ บรรยากาศดูวิวทะเลสวยงาม อากาศดี วันนี้แดดไม่ร้อนด้วย นี่ ทุกคนผ่านมาก็นั่งเรือนะคะที่ ศรีราชา นั่งเรือจากฝั่งศรีราชาข้ามมาเกาะสีชังนี่ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาที ประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็ถึงเกาะสีชังแล้ว มาเที่ยวกันนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ นี่อากาศดีแบบนี้นะคะ โชคดีทุกคนนะคะ